สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็เช่นเคยวันพฤหัสบดี นี่เลย FUT Champions Weekend League Reward ครับผม ก็เป็นของรางวัลประจำสัปดาห์นะ เป็นของรางวัลประจำสัปดาห์ของ FUT Champions เหมือนเดิม เหมือนปกติ เหมือนทุกครั้งที่ผมทำมา โกหนึ่งครับ เช่นเคย ไปไม่ถึงฝันอีกแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ย 17 win เหมือนเดิม ไปดูของรางวัลกันเลย ว่าเราจะได้อะไร โอเคแต่อันนี้คือผมมี Team of the Week มี Team of the Week Player ไว้ด้วย ก็คือผมทำไว้ตั้งแต่ ไอ้ที่มันมีให้ทำแพ็คการันตี Team of the Week อะของ Squad Building Challenge อะไม่เป็นไร ไม่ต้องสนใจ เราจะมาเปิด 4 แพ็คนี้กันวันนี้เราจะมาเปิด 4 แพ็คนี้ แต่ก่อนอื่นก่อนใด เราไปดูก่อนว่า Inform สัปดาห์นี้ มีแต่พรีเมียร์ลีกครับพรีเมียร์ลีกเฮีย <laughs> มีแต่พรีเมียร์ลีกครับ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่แพงด้วย ไม่มีตัวไหนแพงเลย เปิดได้ก็ไม่ดีใจครับ แพงสุดน่าจะลูกากูครับ 500,000 เนี่ย คือตัวอื่น คือมีตัวถึงหลักแสน <coughs> มีตัวถึงหลักแสนแค่ 3 ตัว มีตัวถึงหลักแสนแค่ 3 ตัว 4 ตัวนี่หว่ารวมฟาเบกัสด้วย ไม่มีตัวถึงหลักล้านเลยครับ กากมากครับสัปดาห์นี้ <laughs> กากมากแต่ไม่เป็นไร เราเปิดอยู่แล้ว เราเปิด ไม่ได้ เราไม่ได้ Team of the Week อยู่แล้วนี่ เราไม่ได้การันตี Team of the Week 3 ใบอยู่แล้วใช่ปะไม่เป็นไร เปิดไปเลย เปิดไปเลย เอา Premium Gold Player Pack ก่อน จัดมา เตียโก้ เฮ้ย ลูกชอขายได้ปะวะ ลูกชอยุคนี้ขายได้ปะวะ ลูกชอขายได้ไหมเนี่ย ขายได้นะ ขายได้ราคาอยู่ ขายไปเลย ต้องตั้งไม่ต้องเฮียอะไรนะ ขายแม่งไปเลย ขาย แดก 3,800 เอาตังมา ต่อไป Premium Gold Player Pack ชุดที่ 2 จัดมา ซ้ำอีกต่างหาก อีโก้อัสปาร์ต ซ้ำครับผมเฮ้ยแดนนี่โรสขายได้ปะวะแดนนี่โรสขายได้ปะวะแดนนี่โรสขายได้ปะวะ ขายได้อยู่ ขายไปเลย จัดไป ขายอย่างเดียวกูตอนนี้ เงินแรเก็บไว้ ที่เหลือขาย <coughs> ขายอย่างเดียวครับตอนนี้จนครับ ขายอย่างเดียวครับ ต่อไป Mega Pack ขอเด็ดเด็ดดวงดวง walk out ก็ได้ 50,000 ก็ได้ แบบคราวที่แล้วก็ได้ โทนี่โค้ดก็ได้ เอามาเถอะ จัดมา Mega Pack จัดมาเลย ดู ชไนเดอร์ครับ กากสัตว์ โอ้โห ไอออกเหล็ก ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยขายเกือบไม่ได้ งั้นเก็บแล้วกัน เรามาที่ไฮไลท์ของเราเลยครับ Team of the Week 15 Player มันจะได้แต่ของสัปดาห์ที่แล้วปะวะ ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่ายังไงกูก็จะเปิด จัดมาเลย ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว ตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ 81 ตัวอะไรก็ได้ จัดมาเลย มา เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว คือมันจำกัดเฉพาะสัปดาห์ที่แล้วเหรอ คือมันจำกัดเฉพาะสัปดาห์ที่แล้วเหรอ ไอสัตว์ เดี๋ยว มันจำกัดเฉพาะของสัปดาห์ที่แล้วเหรอ อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยแป๊กเลยกู โอ้ยชิบหาย อะไรวะ ผมก็นึกว่ามันจะได้ Team of the Week แน่นอน ไอ้เหี้ย และเป็นเลนาร์ดยานบาเยฟมาเฉย งงสัตว์เลยครับ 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 โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เป็นหาอะไรไม่รู้ อดได้เห็น Team of the Week เลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วย ใครยังไม่กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วย ใครยังไม่ได้กดถูกใจแฟนเพจ รบกวนกดถูกใจแฟนเพจด้วยครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากครับผม ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ งงแดกเลยกูไอสัตว์